สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง find ครับวันนี้ ก็มีเกมใหม่มาเสนออีกแล้วนะครับ ชื่อเกมว่า Mini Arena นะครับ ก็คือเกมเนี้ยนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมี แผนผัง ที่เหมือนกับ ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีการ์ดเล็กๆอยู่นะฮะ ก็เกมนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย แต่ก่อนที่จะไปติดตามชม นะครับเกมใหม่ของเราวันนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค อุปกรณ์การเล่นนะครับ จะมีการ์ดนะครับ ทั้งหมด จะมีทั้งหมด 36 แบบ 9 4 36 แบบ แล้วก็ ตัวต่อนะครับที่จะเอาไว้นับว่าอันนี้เป็นการ์ดของใครเนาะจริงๆหาโทเค็นอะไรมาก็ได้ครับ ให้มี 4 สีหรือว่า 3 สีครับจำนวนเท่ากับ เท่าไหร่ถ้าเล่น 2 คนนะครับ ก็จะได้คนละ 16 ใบก็ต้องมีตัวต่อ 16 อัน สีละ 16 อันนะฮะ ถ้าเกิดเล่น 3 คนก็จะได้แค่คนละ 10 นะครับ <coughs> คนละ 10 ใบก็ต้องมีตัวต่อ 10 อัน ถ้าเกิดเล่น 4 คนก็ 8 อันนะครับ ต่อคน 8 อัน สีละ 8 อัน 4 สี 8 4 32 นะครับ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์เรามีการ์ด 36 ใบก็จริง แต่ว่าเรามี ทัวร์นาเมนต์ให้ลงได้แค่ 32 ที่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเกมนี้นะครับ มันจะเป็นเกมต่อสู้นะครับ เพราะงั้น มันก็ต้องมีการแพ้ชนะกันนะครับ วิธีการแพ้ชนะดูง่ายๆครับ ดูที่การ์ดก่อนนะฮะ มันจะมี 3 องค์ประกอบนะครับ ก็คือ มีธาตุนะครับ มีอาชีพ แล้วก็มีคุณสมบัตินะครับ ให้เราดูธาตุก่อนนะครับ ถ้าธาตุไม่เหมือนกันจบเลยนะครับ ไฟก็ จะชนะต้นไม้นะครับ เนาะแล้วก็น้ำก็ชนะไฟ แล้วก็ น้ำก็จะไปแพ้ต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันขวาสุด นะครับ กำปั้นนะครับ หรือพลังก็จะแพ้ความเร็ว นะครับ ความเร็วก็จะแพ้ แม่นยำ แม่นยำก็จะแพ้พลังนะครับ ส่วนอันนี้ ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ปริ้นมาแล้วนะครับ สลับลูกศรมันชี้กลับด้านนะครับ จริงๆมันจะต้องเป็น นักธนูแพ้นักรบใช่ไหมครับ แล้วก็นักรบแพ้นินจา นินจาแพ้นักธนู นะครับ แล้วก็การ์ดนะครับ จะมี2แบบ การ์ดนักรบที่มีธาตุ มีความสามารถ มีอาชีพ3อย่าง แล้วก็มีการ์ดที่มี แบบนี้นะ ก็คือมี รูปเดียวนะครับ หมายความว่ายังไง สู้กันยังไง เดี๋ยวไปอธิบายกันต่อเลยเนาะ <coughs> เริ่มต้นนะครับ ผมจะอธิบายการต่อสู้นี้มันก็จะเกิดได้หลายรูปแบบครับ แต่จริงๆก็เข้าใจง่ายๆ รูปแบบแรก นะครับ ก็คือ จบ เป็นการ์ดชนการ์ดนะครับแล้วก็ธาตุไม่เหมือนกันก็จบตั้งแต่ธาตุเลยนะครับดูง่ายๆต้นไม้แพ้ไฟต้นไม้ก็แพ้ไป อย่างนี้ รูปแบบที่2อยู่ข้างๆนะครับ ถ้าเกิด มัน เป็นธาตุเดียวกันก็ให้ดูที่อันที่2นะครับ อันนี้นะครับธาตุไฟเหมือนกันอยู่ตรงไหน ธาตุไฟเหมือนกันนะครับก็ไปดูที่อาชีพนินจาแพ้นักรบ เอ้ย นักรบแพ้นินจานะครับ นี่ นักรบก็จะแพ้ไป แบบที่3โฟกัสก่อนชุบ นี่คือซูมมากๆนะมันเล็กมากนะเดี๋ยวให้ดู นี่นะเมื่อเทียบกับ A4 โอเคกลับเข้ามา น้ำนะครับน้ำเหมือนกันนักรบเหมือนกันก็ไปดูที่ความสามารถที่อยู่ขวาสุดนะครับความเร็วก็แพ้แม่นยำอันนี้ก็แพ้ไป ประมาณนี้นะครับทีนี้ อย่างที่บอกครับจะมีการ์ดที่ นี่นะครับเป็น ตัวเดียวๆหมายความว่ายังไงนะฮะถ้าเป็นรูปเดียวๆอย่างนี้หมายความว่า มันจะชนะการ์ดที่มีรูปนั้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่นถ้าอันนี้เจอกัน นะฮะ เจอกันปุ๊บ ไอ้เป้าชนะเลยนะครับแต่ อยู่ไหนโอ้ตรงนี้นะครับถ้ามันมาเจอการ์ดที่ไม่มีรูปเดียวกับมันนะ ไม่มีหมัดอยู่ในรูปมันแพ้นะครับ มันแพ้เลย ส่วน ถ้ามันเจอกันเองอย่างนี้นะหายทั้งคู่ฟึบ เนาะ วิธีการเล่นนะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาต ไป เซตการ์ดให้มันพร้อมเล่นก่อนนะครับแล้วก็ตั้งกล้องไม่งั้นคงจะอธิบายยากมาก ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็แจกการ์ดให้ทุกคนคนละ8ใบนะครับเดี๋ยวทวนเรื่องการแจกอีกทีหนึ่งถ้าเล่น2คนนะครับก็แจกคนละ16ใบนะครับ แจกก็คือคว่ำเหมือนโดมิโนครับแล้วก็หยิบอะไรก็ได้เพราะจะแจกก็คงยากเพราะว่ามันเล็กมากนะอันแค่นี้เอง ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวทำ ขนาดใหญ่ขึ้นให้ในอนาคตนะครับวันนี้ขอ อธิบายอย่างนี้ก่อนเนาะแจกการ์ดไปแล้วนะครับคนละ8ใบเดี๋ยวลองเงยให้ดูนี่นะฮะ แล้วก็จะมีนั่นนะครับเลโก้เอาไว้นับว่าอันไหนเป็นของใครเนาะ โอเควิธีการเล่นนะครับ รอบแรกนะครับให้ทุกคน เลือกตำแหน่งลงนะครับ เลือกตำแหน่งลง เอาไว้ข้างบนเนี่ยนะครับจะได้ เปิดง่ายเนาะ นะครับสมมติว่าสีแดงลงแล้วเดี๋ยวผมเอาสีวางไว้ก่อนนะสีแดงแล้วก็ไป บนผมคุณไม่เห็นนะแต่เดี๋ยว ซูมออกให้ดูหน่อย ชึบ โอเค สีเหลืองนะฮะ อันนี้ผมค่อนข้างวางสุ่มนะครับในรอบแรก วางไงก็ได้นะฮะคุณจะไปสู้เลยก็ได้ นะครับเนี่ยครับถ้ามันคู่กันนี้คือมันต้องสู้กันในรอบแรกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมวางให้ครบ ทุกสีก่อนแล้วกันนะแบบสุ่มๆไปก่อนนะครับ โอเค เหลือสีน้ำเงิน โอเคนะครับเมื่อไปถึงสีน้ำเงินนะครับ ครบรอบใช่ไหมครับ ครบรอบในรอบแรกนะฮะ รอบที่2นะครับสีแดง ต่อมาสีแดงสามารถทำ2อย่างนะฮะอย่างแรกคือเลือกเปิดการ์ดของคู่ต่อสู้1ใบ เพื่อดูว่าเป็นอะไร นะครับ แล้วค่อยวาง คว่ำเหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะอันนี้ของสีแดงนะอย่างเช่นอันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นไฟแล้วก็อาจจะเบสิกเลยก็คือ เอาน้ำลงไปสู้อะไรอย่างนี้นะเห็นไหม เป็นน้ำลงไปสู้ อย่างนี้นะโอเคต่อไปตาสีเหลือง สีเหลืองก็ สามารถเลือกเปิด1ใบนะครับ แล้วค่อยวางเหมือนกันนะครับทำไปเรื่อยๆจนครบรอบ นะครับ เนี่ยวนไปเรื่อยๆจนครบรอบนะครับเปิดแล้วก็วางเปิดแล้วก็วางจนเต็มแล้วค่อยเริ่มสู้ทีเดียวนะครับจะได้ไม่งง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้ <laughs> ระบบสุ่มนะเพื่ออธิบาย นะครับจริงๆมันต้องมีการวางแผนนะฮะแต่ว่าวันนี้ขออนุญาต ไปเร็วๆนะครับสุ่มอธิบายวางเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตัวต่อก่อนนะจริงๆมันต้องวางพร้อมกันนะฮะ วันนี้เราจะแค่อธิบายให้เห็นภาพไปเฉยๆนะโอ้ก็จะวางเสร็จนี่ก็นานแล้วเดี๋ยวขอวาร์ปอีกรอบนึงครับไปตอนที่วางเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะไปเข้า การแข่งขันนะครับตอนนี้เราเริ่มวางจนจะครบแล้วจะสังเกตว่ามันมีเขียวเจอเขียวในรอบแรกถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับขึ้นอยู่กับแผนการของคุณเลยว่า คุณจะวางหมากเพื่อให้คุณชนะยังไงก็ตามนะครับเขาอาจจะต้องการเลือกตัวเพื่อไปชนะตัวนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยว เซตอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอธิบายกันพร้อมๆกันเลยโอเค เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเอาน้ำไปชนะไฟ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยว่าสู้แล้วมันจะจบยังไงนะครับ แต่ทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเราพร้อมแล้วนะฮะเอากล้องกลับมาถือเหมือนเดิมนะครับ โอเคคู่แรกนะฮะ นี่นะฮะ สองใบนี้เจอกันนะครับชึบนี่อันนี้เป็นคนวิ่ง ความเร็วนะครับในนี้มีความเร็วอันนี้ก็แพ้ออกไป เดี๋ยวเราไล่คู่ทีละคู่นะครับอันนี้นะครับ น้ำล้วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำนะครับไม่มีน้ำในการ์ด อันนี้ก็แพ้ไปโอ้ยปิวปิวปิว มันเล็กมากจนมันแบบ เนี่ยครับ หายใจก็ปิวแล้วนะฮะ โอ้ยวุ่นวายนะฮะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตรงอื่นก่อนนะฮะ อันนี้นะฮะนี่นะครับไฟนินจานะครับไปวัดอันที่อันสุดท้ายนะครับก็ แม่นยำก็ชนะ ความเร็วนะครับชึบ อันนี้ นะครับ เป็น ไฟกับน้ำนะครับเห็นเลยก็น้ำชนะ อ้าวอันนี้โอเคไหนๆก็หายไปละมันผมหายใจแล้วมันปิวนะก็ให้มันแพ้ไปเลยกัน อันนี้นะครับเหมือนเดิมมีต้นไม้ไม่มีต้นไม้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ไม่มีไม้ก็ แพ้ไปนะครับ โอเคอันนี้ ก็ นี่อยากล้มนักแพ้เลยแล้วกันนะ โอเค อันนี้นะครับต้นไม้เจอกัน เสมอนะครับแล้วก็ นักรบกับนักธนูนักรบชนะนักธนูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆมาก โอเคนะครับจากทางลัดที่ผมทำก็จบรอบแรกไปแล้ว <laughs> จำผมมั่วเอานะฮะจบรอบแรกไปแล้ว โอเคเดี๋ยวมา ที่เหลือนะครับมันก็จะไล่ไปตามสายเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูสัก เอาแค่ตรงนี้แล้วกันเนาะว่ามันจะไปจบยังไงเดี๋ยว มาดูที่คู่นี้ก่อนนะครับ ไฟ ไม่มีวิ่งไม่มีความเร็วนะครับความเร็วก็แพ้ไป ไอ้พวกนี้มันเหมือนเอามาไว้จัดการเฉยๆจัดการตัวที่เราต้องอยากเอาออกไปแค่นั้นนะฮะ อันนี้ ไฟกับน้ำ ก็จะเป็นน้ำชนะไป แล้วก็ มาดูครับมันก็จะขึ้นมาชึบๆมาถึงตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำกับไฟ ก็น้ำชนะไป นะครับขึ้นไปรอบรองแล้ว มาดูตรงนี้บ้างนะครับ น้ำ กับไฟก็จะเป็นน้ำ ชนะไป น้ำ กับไม้นะครับ ก็แน่นอนไม้นะครับ แล้วก็เป็นไม้กับน้ำนะครับก็เป็นไม้ ชนะชุบ โอเคไปดูข้างบนบ้างนะครับ โอเคอันนี้ เป็นนินจามีรูปนินจานินจาก็ชนะ อันนี้น้ำกับไฟนะครับก็เป็นน้ำอยู่แล้ว ไอ้ตัวพวกนี้มันจะไม่ค่อยชนะใครนะครับแต่มันเอาไว้จัดการตัวที่เราไม่ต้องการนะครับ โอเคอันนี้ก็นี่นะคะหนูแพ้ไป อันนี้ หมัด จบนะครับ อันนี้หมัดไม่มีรูปหมัดก็ออกไป อันนี้ไม่มีรูปนินจาก็ออกไป โอเคเราได้4คนสุดท้ายครับเหลือแดงกับเขียวนะครับ น้ำกับไม้ ก็เป็น ไม้ชนะไปนะครับ น้ำกับไม้ ก็เป็นไม้นะครับ มาดูคู่ชิงนะครับนินจากับนักรบเอ๊ะใครชนะ นินจากับนักรบนินจาความเร็วชนะนักรบนินจาเป็นคนเร็วๆนะครับจะสู้นักรบได้ นักรบก็จะแพ้นะครับโอเคเพราะงั้น ผู้ชนะก็คือตัวสีเขียวนะครับ เกมนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะต้องแบบ กำจัดคู่ต่อสู้ที่เราคิดว่าจะชนะเรานะครับแล้วก็ปล่อยคู่ต่อสู้ที่แพ้เราขึ้นมานะครับ โดยที่ต้องวางแผนให้ดีๆนะถึงจะชนะได้ครับก็ลองเอาไปเล่นดูครับสำหรับเกม Mini Arena แต่ว่า ขอสัญญาไว้ตรงนี้เลยว่าเดี๋ยวจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้เล่นได้ง่ายขึ้นเนาะอันนี้มันเล็กจริงๆดูอยู่บนฝ่ามือนะครับ จับแทบไม่ติด <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมจนจบขอบคุณมากครับ